ครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม Black Devil นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าอลิสนะครับผมทุยไม่ใช่ฮะFlorentino นะครับผมในตำแหน่งDark Slayer หรือFighter Assassin นะฮะก็มีน้องคนหนึงนะครับผมทักมาหาผมว่า พี่ครับพี่ครับสอนผมเล่น Florentino หน่อยครับ ประเด็นคือจะให้พี่สอนน้องเล่น Florentino แล้ว มึงถามกูไหมว่ากูเล่นเป็นไหมไอ้เหี้ย โอเคงั้นอ่ะมาเราเข้าไปที่ตัวฝึกกันเลยดีกว่าครับผมนี่เราก็เข้ามาอยู่ในแคมป์ฝึกแล้วนะฮะ เรา up level กันเลยดีกว่านะครับ step combo Florentino นะครับก็ มีไม่ยากนะฮะสมมุติว่าอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ <laughs> โอเคสมมุติว่าเราเดินมาใช่ไหม แล้วเราเห็นศัตรูเนี่ยถ้าเราปาดอกไม้เลยเนี่ย มันมีโอกาสที่จะโดนยากมากเลยนะฮะเพราะว่า skill เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ สั้นแล้วก็เล็กนะฮะสั้นเล็ก <laughs> ครับผม ก็ง่ายๆครับเราเดินมาใช่ไหมเราก็กดตีแล้วก็กด skill 2นะฮะ กดตี ปุ๊บ skill 2อ่าฮะ กดตีแล้วก็ skill 2นะครับจะเป็นอะไรที่ทำให้เราเข้าถึงตัวฮีโร่ได้ง่ายขึ้นนะฮะ ปุ๊บ แล้วไงต่อเราก็กด skill แรกโดนครับปุ๊บ ประมาณนี้นะครับผม <laughs> ก็กดปุ๊บ แล้วก็เก็บดอกไม้ใช่ไหมกดตี skill 2โยกมาตี skill 2โยกมานะฮะโอ้โหช้าเกินใช่ไหม สมมติว่าเราอยู่ใกล้ศัตรูใช่ไหม แล้ว skill 2เรา cooldown อยู่ใกล้ศัตรูเราปาไม้ให้เราเดินถอยหลังมานะฮะแล้วก็กดตี skill 2ตี skill 2ประมาณนี้นะครับผมสมมติว่าเรายืนอยู่ไกลศัตรูใช่ไหมเนี่ยเรายืนอยู่ประมาณเนี้ยถ้าเราปาดอกไม้ไปดอกไม้จะโดนตัวเราเลยนะฮะแล้วก็กดตีไปเลย skill 2โยกมา skill 2โยกมา แล้วก็ skill 2แล้วก็โยกมาแล้วก็ ulti แล้วก็โยกมาแล้วก็ตีแล้วก็โยกตีโยกตีโยกแล้วก็ skill แรกมันก็จะ cooldown นะฮะเราก็กดปุ๊บแล้วก็ตีโยก ตีโยกตีโยก skill แรกก็จะ cooldown ทันทีนะครับผม ผมก็ทำช้าที่สุดแล้วนะฮะ <laughs> ที่ผมเคยรำมานะฮะก็ หวังว่าจะเข้าใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำ combo เต็มให้ดูนะครับผม ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ได้ยากนะครับผม แค่เราต้องทำไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าใครยังไม่ชินก็มาทำในแคมป์ฝึกก็ได้นะครับโอเคงั้นเราไป ดูวิธีการเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมไป let's go ครับผมก็จะมา เล่นให้ดูใน rank เลยนะครับผมก็คือการ solo rank ของผมนะฮะโดยรหัสหลักของผมนั่นเองนะครับผมรหัส Black Devil นะฮะโอเคงั้นเราเข้าไปในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ จะงานช้างหน่อยนะ โหเยอะจัดประหลัดบอก ข้อนี้วะ ไอ้เหี้ยเยอะเกินไม่ไหวนะครับ <laughs> โอ้โหจะโชว์เท่โชว์ไก่ครับผม หายไปแล้วนะฮะ ไปครับ เวเลสเขาเงินเยอะกว่าเรา300นะแสดงว่าเขาจะมีของเยอะกว่าเราชิ้นหนึ่งนะ มันมาอีกแล้วครับมันอยู่ด้านบนนะ ร่างเรานี่ค่อนข้างที่จะบวกยับอยู่นะครับ แล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะฮะ เวลาเราสู้เวเลสยากนะ มาหาผมปะ ไม่มานะครับ เอามา skill ไม่โดนเขาเลยนะ เขากด speed เขามีเคียวไหม เขาไม่มีเคียวนะครับ เราเอาคลิปกลางดีกว่านะครับ เราไปคลิปกลางดีกว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันทำอะไรของเขาก็ไม่รู้นะจังหวะเข้าไม่เข้าจังหวะไม่เข้าไม่เข้านะฮะ ตายครับผม พี่ไปเลสตายเนี่ย จังหวะนี้แหละครับที่เราจะเอาป้อมนะฮะ จังหวะนี้เลยครับป้อมต้องเป็นของเราแล้วนะฮะ สับป้อมแจ๊ะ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  อาจจะแน่เอาดันไม่โดน <laughs> เสียใจด้วยนะดันไม่โดนเรานะฮะ เขาจะไปกลางแล้วนะ เอาเตียนได้ปะ รอฮะรอดาบแดงขึ้น เอาโอ้โหกูมัวทำอะไรของกูวะเนี่ย ช่วยเพื่อนดีกว่าเนาะ เตียนจะมากลางแล้วนะ ได้ครับ ได้ตัวหนึ่งนะครับแล้วได้ต่อไหม อึ๊บ ไม่น่ะเอ้ยไม่ตายครับผมสวยฮะ ได้อยู่ได้อยู่ครับไม่ตายนะฮะ มันจะดีแต่ก็ยังเหมือนเท่าๆกันอยู่นะ ก็ไม่มีอะไรเลื่อนมาก โอ้โหมีเลสด้วย ชิบหาย โอ๊ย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 เอ็กคาลเบอร์ปะเนี่ย
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเอ็กคาลิเบอร์จริงด้วย เขาปล่อยเลนไหนเขาปล่อยเลนบนเหรอ มันเอาอีกแล้วครับมันเอาอีกแล้วทีมเราเนี่ยมันเอาอีกแล้ว โอ้ยเนาะ ตัวเองนะครับ เขาถอยแล้วก็ไม่ต้องเข้านะ ก็อันเตสคริปไปเรียบร้อยนะครับ โอ้โหแรงจัด ตัวเราค่อนข้างที่จะบางนะ เพราะว่าเราออกสายนี้เลยไง เฮีย บางเป็นขี้เลยนะครับผม ไอเทมแบบนี้เนี่ยมันเหมาะที่เราจะเข้าหลังเพื่อนนะฮะ เพราะว่าเราจะได้ทำคอมโบได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ก็ลาดเพื่อนแบบอย่างนี้เลยนะ ใกล้เคียงมากนะครับผม มันจะเข้าผมไหม ไม่มีนะ มันเอาแล้วตรงกลางเนี่ยเสียวครับ นั่นไงดูมันเล่นกันสิ มันไม่ น่ะโอ้โหดูมันทำอะไรกันข้างบนวะนะ ชิปหายแล้วครับผมน้องๆชิปหายแน่นอนนะครับผมไม่ต้องสืบนะว่าชิปหายเพราะอะไร ชิปหายเพราะนี่แหละครับ
Every day that I wake up in a nightmare. Every day that I wake up, I can never see quite clear.
โหมันซ้อนว่ะซ้อนเร็วมากเลย
And everybody still doubts me. I wanna live to hear a crowd sing. All my lyrics so loud.
สวยครับ
I miss a time when we would all get together.
ได้ตัวหนึ่งฮะสวยมาก
We were better. Real talk, sipping drinks without all the pressure.
รอฮะรอรอรอ
Needs to think about posting whatever. When people ask how I'm doing, I've never been better. That's really not a conversation I'm willing to enter. How come we all continue forcing out all of this pressure? I'm just sick of these opinions and all of these lectures.
เรียบร้อยครับผมเราล้วงได้หมดแล้วนะฮะ สวยครับตอนนี้เกมเรากลับมาดีแล้วนะ เรียบร้อยครับผม ปึ๊บไปเราได้เวลาโจมตีคืนแล้วนะครับผมเราก็ยังไม่เสียเคียวนะตอนนี้
Scared of being rich, I'm scared of being poor.
โอ้โหหายครับผม <laughs> ยังไม่ได้กดดนตรีเลยใช่ไหม
Being bored.
เรียบร้อยฮะชนะครับผม เรียบร้อย
Sometimes I really do hate me. Can't even pick my own side, yeah. What is even going on? Why the hell do I even write songs? What the hell am I doing here, man?
ครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเล่นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับผมหรือว่าใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็อย่าลืม ทักมาหาได้เลยนะครับผมผมก็จะเล่นให้ดูนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ก็พอแนะนำแนวทางให้ได้นะฮะ โอเคเจอกันครับผม